มาแล้ว
สวัสดีครับ
น้องเติร์ด
แล้วฟอร์ดสวัสดีครับ เฮ้ยผมเอาได้ สวัสดีครับนะฟอร์ด ผมกำลังหาฟิลเตอร์ที่เหมาะตัวเองอยู่นะครับทุกคน สวัสดีครับอะไรนะครับ ใช่ครับไม่มีร้านตัดผมเปิดแล้วผมอยู่บ้านทุกวันเลยนะ อยู่บ้านทุกวันเลยครับไม่ร้านตัดผมปิดแล้วก็ทุกอย่างปิดหมดเลย
เป็นไงบ้างหลังจากที่ไปออกรายการมา
ใช่ครับ อยากเจอแล้วอยากเจอแล้ว ครับผม
เพิ่งเปิดเผยตัวตน สนุกไหมอ่ะ
ก็โอเคครับพอ เปิดหน้ากากก็ feedback ดีเลยเหมือนมีคนก็พูดถึง
เพิ่งเปิดเผยตัวตนในรายการ เป็นไงบ้าง
ครับ คือผมอะโป๊ะมากเลยคือทุกคนจับผมได้ตั้งแต่ EP แรกจากทุกอย่างที่ผมทำเลย <laughs> ไม่ว่าจะแบบท่าทางหรือว่าแบบการหัวเราะอะไรเงี้ยแล้วผมก็พยายามปิดบังทุกคนมาตลอดแต่ก็รู้สึกว่าตัวเองปิดไม่ได้
เติร์ดเชื่อไหมว่าที่บ้านอ่ะจับได้และน้าฟอร์ดจับได้อย่างหนึ่งคือ น้าฟอร์ดเห็นรองเท้าคู่นั้นที่เติร์ดใส่
อ่ารองเท้าบูทอะ
รองเท้าบูทแล้วก็จำได้ว่ารองเท้าบูทเนี่ยมีไม่กี่คนหรอกที่ใส่ และหนึ่งในนั้นก็คือเติร์ด
ใช่
ใช่ป่ะ
ใช่อะแล้วก็คือเสื้อผ้าคือสไตล์แบบที่แบบผมใส่ออกงานบ่อยๆเลยทุกครั้งเลยเสื้อโค้ทอะไรเงี้ย
ใช่เสื้อโค้ทแล้วก็พอดีเห็นรองเท้าปุ๊บบอกว่าต้องเป็นเติร์ดแน่เลยอ่ะไปรายการนั้นเป็นไงบ้างสนุกไหมจ๊ะ
สนุกครับเหมือนพี่ๆทีมงานก็น่ารักมากแล้วเราก็ได้เหมือนใส่ความเป็นตัวเราเองลงไปในแบบทุกเพลงที่เราทำหรือว่าเราร้องอะไรเงี้ยก็สนุกครับเป็นการ ได้ unlock อะไรสักอย่างในตัวเองเหมือนเราได้ พัฒนาอะไรเยอะมากครับ
แล้วก็ไม่บอกใครเลยปิดเป็นความลับ
คือช่วงนั้นก็ไม่ได้เจอใครเลยครับก็เลยไม่มีใครถามแต่ว่ามันก็มีหลายๆคนที่แบบ ทักลงมาทางไดเรกเนี่ยซึ่งเราก็เป็นคนที่ไม่ค่อยตอบใครอยู่แล้วก็เลยแบบไม่ค่อยแปลกเท่าไหร่ <laughs> ถ้าเราไม่ตอบ อะไรนะครับ
แต่ถ้าเต้นเติร์ดอ่ะก็เป็นเอกลักษณ์นะ ท่าเต้นของหนูอ่ะเป็นเอกลักษณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีคนรู้เยอะเหมือนกันนะ
ใช่ครับคนรู้เยอะมากผมพยายามจะแบบ
ได้ยินป่ะ
อ่านข้ามๆไปเพราะว่ารู้สึกว่าเราโดนจับได้ทุกครั้งโป๊ะตลอด เหมือนเพื่อนๆอะไรเงี้ยก็แบบรู้กันหมด โดยที่ผมพยายามปฏิเสธนะว่า
ใช่ท่าเต้นแบบว่าเป็นเอกลักษณ์มาก
ปิดใครไม่ได้ครับผม
สัญญาณใครไม่ดีคนใดคนหนึ่งนี่แหละ สัญญาณยะหรือสัญญาณเติร์ดหว่าที่ไม่ดีอ่ะ
ก็อาจจะเป็นสัญญาณผมก็ได้ครับ
ฮัลโหล
ตอนนี้ผมเชื่อม Wi-Fi อยู่
สัญญาณคนใดคนหนึ่งไม่ดีอ่ะ
ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ เออทำไงดีครับ
นี่ป่ะ
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินแต่ว่าสัญญาณคนใดคนหนึ่งไม่ดีแน่เลย
อ๋อ
สัญญาณเติร์ดสัญญาณบ้านเติร์ดหรือสัญญาณบ้านน้ำฝนที่ไม่รู้ว่าที่ไม่ดีเนี่ย
อ่าเราสักคนแหละ น่าจะเราสักคนแหละหรือว่าไอจีมันไม่ดีเนาะ
ฮะ คนใดคนหนึ่งนี่แหละ ใช่ แล้วตอนนี้รู้สึกว่าตอนกักตัวเนี่ย หันมาทำกับข้าวมีเมนูอะไรพิเศษหรือเปล่าเอ่ย
ที่ทำบ่อยๆก็คือแบบข้าวผัดอะไรเงี้ยข้าวผัดเบคอนอะไรเงี้ยเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะง่ายแบบ คือเรากินมาตั้งแต่เด็กแม่ทำให้กินบ่อยก็เลยแบบ พยายามหาวิธีทำเองแล้วก็ทำมารสชาติเหมือนของแม่เปเลยฮะแล้วก็มี บางวันตอนเช้าอะไรเงี้ยก็ทำอะไรง่ายๆครับแบบ ส่วนไหนผมทำเป็นพวกเมนูไข่เพราะว่ามันค่อนข้างทำง่ายแล้ว ไข่ที่บ้านผมก็เยอะแล้วก็เลยทำแบบไข่ข้นไข่เจียวไข่ดาวไข่ลวกไข่ข้นคือทุกอย่างที่เป็นเมนูไข่อะ
แล้วทำกินเองทำกินทุกวัน
เพราะมันทำงาน ครับกินทุกวันเลยอะตอนเช้า
แล้วเป็นไงบ้างอ่ะ
เช้าของผมคือบ่ายสาม ครับ
แล้วนอกจากทำกับข้าวแล้วว่าตอนกักตัวทำอะไรบ้างครับ
ช่วงนี้ก็คือปกติผมจะเล่นฟิตเนสอาทิตย์ละ4 วันใช่ไหมครับแต่ว่าช่วงนี้ฟิตเนสปิดผมก็เลยต้องสั่งพวกอุปกรณ์อะไรเงี้ยมาเล่นเองที่บ้านเพราะว่าถ้าเราไม่เล่นก็คือน้ำหนักจะขึ้นเยอะมากเพราะว่า ผมกินเยอะมากๆครับเวลาอยู่บ้านคือกินทั้งวันเลยกินขนม
เนี่ยนะ แล้วผมก็กินเยอะ
ข้าว ใช่
น้ำหนักก็ขึ้นแต่ก็ไม่รู้จะทำไงแล้วว่ะแต่ก็มีความสุข
ใช่แต่ก็ happy ครับแบบช่วงมันมีช่วงหนึ่งที่ผมค้นพบว่าแบบ การอยู่บ้านของเรามันก็ทำให้เราได้แบบอยู่กับครอบครัวเยอะขึ้นซึ่งมันเป็นเวลาที่เหมือน เราไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ในฐานะแบบคนที่ทำงานมาตั้งแต่แบบวัยเด็กๆอะไรเงี้ยช่วงนี้ก็แบบ ได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาซึ่งเป็นอะไรที่แบบไม่ได้เกิดขึ้นมาหลายปีมากแล้วแต่ว่าทุกวันนี้เราคือ กินข้าวด้วยกันทุกวันก็เป็นมุมหนึ่งที่ happy มากๆของผมเหมือนกันนะ
อยากจะถามกลับไปถึงตอนเป็นหน้ากากดอกไม้ไฟอ่ะ
ครับ
อยากจะเป็น ทำไมถึงเลือกการเป็นดอกไม้ไฟและทำไมถึงเลือกเพลงที่เลือกมาร้องเป็นเพลงพวกนั้น
ก็ดอกไม้ไฟใช่ไหมครับผมพอเราได้ธีมโจทย์มันเป็นธีมงานวัดใช่ไหมเราก็พยายามนึกถึงอะไรที่มันแบบ เป็นสิ่งที่มันเป็นเครื่องย้ำเตือนความสุขอะอย่างผมเองผมก็นึกว่าแบบโอเคเวลาที่มันมีเทศกาลอะไรใช่ไหมแบบปีใหม่เนี่ยมันก็จะมีพลุดอกไม้ไฟอะไรที่มันเป็นหลากๆสีมันเหมือนแบบเป็นความรื่นเริงเนี่ยเราก็แบบพยายามดึงตรงนั้นมาเพราะว่าสุดท้ายแล้วเรามองว่าแบบพื้นที่บนเวทีอะมันเป็นพื้นที่ที่เตอรู้สึกว่าเป็นช่วงที่เตอมีความสุขที่สุดก็เลยอยากจะให้ดอกไม้ไฟเป็นตัวแทนของตัวเองในเวที The Masked Singer ครับ เหมือนแบบส่งต่อความสุข
และกระแสตอบรับดีไหมครับ กระแสตอบรับดีมากๆเลยเหมือนกันกระแสตอบรับดีมากๆเหมือนกันนะ
อะไรนะครับ ใช่ครับพอเรามาเป็นดอกไม้ไฟแล้วก็พยายาม ลิงก์แบบสีชุดกับแบบ Twilight อะไรเงี้ยมันจะได้เหมือนแบบเรามีแฟนคลับของเราขึ้นมาบนเวทีกับเราอะไรเงี้ยก็
อือ
ดีใจที่ทุกคนชอบครับ
แต่เชื่อไหมว่าพี่น้าฟอร์ดเชื่อว่า Twilight หลายๆคนน่ะรู้ว่าเป็นเติร์ดเพราะท่าเต้น แล้วก็ชุด
แต่เอาทุกคนรู้ตั้งแต่ผมว่าเป็นผมตั้งแต่แบบเปิดประโยคพูดเลย
<laughs>
ใช่เขาบอกว่าไม่อะดัดเสียงผมไม่พอ ซึ่งผมว่ามันก็จริงเขาน่าจะดัดให้ผมอีกหน่อยแบบจูนเสียงให้แบบสูงปี๊ดไปเลยจะได้จำไม่ได้
แต่ก็ท่าเต้นก็ฟ้องแล้วอะ ใช่ปะ
ใช่ครับเป็น แนวที่ผมชอบด้วยเพราะว่าแบบบีทอะไรเงี้ยเราก็เป็นคนที่แบบใส่ท่าลงไปเอง
แล้วถ้าสมมติจะให้น้าฟอร์ดถามว่า ระยะกักตัวเนี่ยก็เกือบก็เป็นเดือนแล้วนะเติร์ดอะคิดถึงใครในวงมากที่สุด
อ่า จริงๆคิดถึงทุกคนเลยคืออยากเจอทุกคนมากๆเลยคือเราทำงานด้วยกันสี่คนมาแบบ ตลอดเลยเป็นปีอะแล้วแบบวันหนึ่งก็คือเราไม่เจอใครเลยอยู่แต่บ้านอะไรเงี้ย ก็คิดถึงทุกคนเลยครับ
แล้วก็แฟนคลับล่ะคิดถึงเขาไหมอ่ะ เพราะไม่ได้เจอใครเลยใช่ไหม
โอ้ยคิดถึงมากครับผม ใช่ไม่ได้เจอใครเลยคือเราแบบอยากแบบออกไปร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยมากเลยแต่ช่วงนี้มันก็ทำไม่ได้ก็อดใจรอนิดนึงครับเชื่อว่าสถานการณ์ทุกอย่างมันจะดีขึ้น
แต่ก็ดีนะอยู่บ้านผมจะได้เป็นปกติ สีผมหมายถึง
<laughs> ตอนนี้ก็คือหัวดำผมยาวหมดแล้วก็คือไม่ได้ตัดผมไม่ได้ไปไหนเลยอะไรเงี้ย
แล้วก็เจอคิดว่าทักษะที่ได้เรียนตอนที่ อยู่ถูกกักตัวอยู่เนี่ยมีอะไรบ้างที่ได้เรียนเพิ่มเติม
คือทักษะที่ผมเพิ่มเติมนะครับ ทำอาหารอย่างแรกเลยแล้วก็อันที่สองก็ นอน <laughs> นอนเยอะขึ้นนอนไม่เป็นเวลา
โอ้โห นอนนอนได้ทักษะเหรอ อืมวินัยอันนั้นก็คือเขาเรียกว่าวินัย
ก็อีกอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งคือได้ดูซีรีส์ครับปกติผมเป็นคนที่เราไม่ดูซีรีส์เลยแบบ แทบไม่ดูเลยส่วนใหญ่เราจะอ่านหนังสืออย่างเดียวแต่ว่าช่วงนี้ก็หันมาดูซีรีส์ Netflix อะไรอย่างนี้ก็ได้ดูไปหลายเรื่องครับ
แล้วก็
สิ่งที่ผมไม่เคย
ถ้าจะให้เติร์ด แนะนำเพลงของ Trinity ให้กับแฟนคลับให้ฟังให้หายคิดถึงเนี่ย จะแนะนำเพลงอะไรบ้างแล้วก็จะร้องให้ฟังป่ะ
ครับ ทุกเพลงเลยครับแต่ว่าอันนี้ก็เป็นเพลงที่ผมชอบที่สุดก็ Hidden Track ครับ อันนี้ต้องลองให้ฟังนะครับ ผมจะเลือกท่อนที่ผมชอบมากในเพลงมาท่อนหนึ่งแล้วกันเป็นท่อนที่
น้าฟอร์ดอยากฟัง น้าฟอร์ดชอบน้าฟอร์ดจริงๆแล้วว่าชอบเพลง Hidden Track มากขอฟังเลยได้ไหม
บนเวทีอ่ะผมจะชอบโยนท่อนนี้ให้ทุกคนร้องมันเหมือนเป็นท่อนที่แบบเรามาร้องด้วยกัน
ครับ
บทเพลงหนึ่งที่เก็บเอาไว้เรื่อยมาเพื่อรอวันที่มันจะถึงเวลาให้เธอฟังและบอกเธอให้รู้ว่า I'm secretly in love with you ก็เป็นท่อนนี้ครับผมชอบ
น่ารักจังเลย
ให้ ร้องพร้อมกัน
มีหลายๆคนคอมเมนต์ออกมาว่าเนี่ยทำไมเติร์ดไม่พูดภาษาอังกฤษเขาไม่เข้าใจเพราะเป็น คาดว่าจะเป็น Twilight ต่างชาติ
อ๋อเราต้องพูดภาษาอังกฤษกันใช่ไหมครับ
ไม่ใช่หนูเติร์ดพูดภาษาอังกฤษให้แฟนๆ ต่างชาติด้วย
อ๋อโอเคในนี้เลยนะก็ Okay, I want to say hi to all the international Vogue fans out there. So during the quarantine, I hope everyone stay well and yeah, I hope this situation will get soon, very soon. So keep fighting, everyone.
<laughs>
ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะผมคิดไม่ทัน
คืออยากรู้ว่าถ้าสมมติว่าออกไปจาก กักตัวเนี่ยอยากไปเจอใครที่สุดอยากทำอะไรมากที่สุด
สิ่งที่ผมอยากทำมากที่สุดอ่ะคือผมจะไปเที่ยว <laughs> ผมจะแบบจองตั๋วบินไปแบบไกลๆสักที่
มันจะไปเที่ยวได้ที่ไหนแล้ว ไม่ได้ต้องอยากเจอใครก่อนอยากเจอใครมากที่สุด
ไม่ได้เหรอ
ยังบินไม่ได้ยังบินไม่ได้
ยังบินไม่ได้เหรอเพราะอยากเจอเพื่อนในวงก่อนครับเพราะว่าไม่ได้เจอใครเลย ผมลืมหน้าไปแล้วเนี่ยทุกคนหน้าตาผม
ผมไม่อยาก แล้วติดต่อกันไหมติดต่อกันทางไลน์ติดต่อกันทาง
ติดต่อ
ไลน์คอลหรืออะไรอย่างนี้ไหม
เรามีไลน์กลุ่มมันอยู่แล้วก็แบบมาอัปเดตกันว่าช่วงนี้ทำอะไรบ้างส่วนไหนก็จะแบบ เออช่วงนี้มีอะไรให้ทำบ้างเล่นเกมอะไรกันอยู่ดูซีรีส์อะไรกันอยู่เนี่ยเราก็จะมาแชร์กันในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะหาความ
อุ๊ยลืมนครลืมเลย congratulations
ครับ ครับ
congratulations
อะไรครับผม อ๋อเรียนจบครับ
congratulations หนูว่าสอบเสร็จแล้วจบแล้ว
ใช่ครับผมเรียนจบแล้วครับทุกคน ก็ขอบคุณมากๆครับ
ใช่ ใช่ยินดีด้วยยินดีด้วยโอ้กว่าจะจบนะ
แต่มันก็เร็วเหมือนกันนะพอแบบเราเรียนมา4 ปีเรานึกว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่นานนะแต่แบบเหมือนแบบผ่านไปแป๊บเดียวคือเราจบแล้วอะไรเงี้ย
ใช่จู่ๆก็จบเลย
ใช่ครับก็ตอนนี้
แล้วมีโครงการที่จะเรียนต่อไหม
ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากเรียนต่อนะผมอยากไปเรียนปริญญาโทอะไรเงี้ยครับเราอยากเรียน MBA ที่แบบเรา คิดไว้ว่าอยากเรียนตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยครับ คือเหมือนตอนผมเข้ามหาลัยอยากเรียน ด้านแบบ business อะไรเงี้ยแต่ว่าแบบ เราก็อยากเรียนนิเทศเหมือนกันเพราะรู้สึกว่ามันเข้ากับแบบไลฟ์สไตล์ของเราหรือว่าสิ่งที่เราทำอยู่ก็เลย คิดว่าจะไปเรียนแบบ MBA หลังจากจบปริญญาโทอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็ทำงานก่อนสักพักหนึ่งครับ เราทำตามความฝัน
ดีแล้วดีแล้ว มีอะไรจะฝากให้กับคนที่กำลังเครียดอยู่บ้านระหว่างกักตัวบ้าง
ครับผมก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ในช่วง ที่มัน ค่อนข้างที่จะยากลำบากสำหรับใครหลายๆคนก็อยากขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ เชื่อว่าแบบ เดี๋ยวมันจะผ่านไปแน่นอนแล้วเราก็จะผ่านไปด้วยกันครับ สู้ๆครับทุกคน
<laughs> แล้วคิดว่าหลังจากนี้อ่ะ เออ เราจะ อยากที่จะทำอะไร สิ่งที่เราอยากจะทำอ่ะตอนเนี้ย ที่ออกไปแล้วอ่ะคิดว่าอยากจะทำอะไรมากที่สุดคือตอนเมื่อกี้ถามว่าอยากจะเจอใครใช่ไหมตอนนี้อยากจะทำอะไรมากที่สุดนอกเหนือจากการไปเที่ยวต่างประเทศ
นอกเหนือจากการไปเที่ยวก็คงอยากไปเจอแฟนๆแล้วอยากไปร้องเพลงเนี่ยเพราะว่า เราร้องเพลงเราไม่ได้เจอใครเลยมานานมากแล้ว เราคิดถึงเวทีก็อยากเจอทุกคนอีกครับ ก็หวังว่าพอสถานการณ์ผ่านไปเราก็จะได้เจอกันเลยนะฮะ อยากร้องเพลงทุกคนครับ
ถ้าจะได้เจอด้วยจะได้น้าจะได้เจอเติร์ดด้วยน้าจะได้เลี้ยงเติร์ดที่เรียนจบแล้ว
ขอบคุณครับ รอเลย
<laughs> มีอะไรฝากให้กับTwilight คนอื่นๆด้วย ที่เขาดูเราอยู่คนดูรออยู่เยอะมาก
ไปละ ก็ช่วงนี้เรายังไม่ได้เจอกันนะครับ
หืม
ก็ไป ดู Trinity Missing Stage ได้นะครับที่ YouTube Chronologue Channel ก็คือ จะเป็นรวมฟุต showcase ของพวกเรา Trinity เนี่ยแหละครับที่เราร้องเพลงบนเวทีก็จะเอามาให้ทุกคน ดูกันผ่าน YouTube ก็ถ้าใครคิดถึงพวกเราก็สามารถดูอันนั้น เจอกันอีกทีนะครับ อ้าวมันค้างอ่ะ ตอนนี้มันยังค้างอยู่ ผมค้าง เมื่อกี้มันค้างอะนะฟอร์ด
ใช่
ครับ
คุยกับเติร์ดอ่ะค้างเลย
ใช่เมื่อกี้ค้าง
อืมคุยกับ
ขอโทษครับ
<laughs> ไม่ได้ค่อยได้เจอกันเลย
ใช่เราไม่ได้เจอกันเลยผมไม่เจอใครเลยรอบ2
หืม
เดือนที่ผ่านเลยนอกจากที่บ้าน
ใช่ก็
2 วันแล้วอ่ะคือเรานอนแล้วก็เรา
เนี่ยนะฟอร์ดก็ผมเนี่ยดูตัวเห็นไลฟ์ตัวเองแล้วดูตัวเองแล้วผมยาว
ใช่ผมยาวว่าไม่ไหวแล้วคือ ปิดตาแล้วครับผม ต้องการตัดผมด่วน
อืม รู้สึกว่าคนใดคนหนึ่งแบบ ไอ้นั้นไม่ดีเลยอ่ะเอางี้แล้วกันแล้วฟอร์ดต้องให้เติร์ดไปแล้วเพราะว่าสัญญาณมันไม่ค่อยดี
ๆครับ ได้ครับขอบคุณคร
นะครับ
ับ
ขอให้ สุขภาพแข็งแรงดูแลตัวเอง take care นะครับ
ครับ
Stay healthy and safe
ครับ you too นะครับขอบคุณครับ
Take care ครับ
ครับ take care ครับ
สวัสดีครับ
ครับ